มาริสังราชาตตระโทเวสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภโวธรรมานามหพลาธิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธรรมานาทังสุ ทักขินัญญริสังราชาวิรุณโหตัปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภโวธรรมานามหพลาธิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธรรมานาทังสุ วัชิมัญญริสังราชาวิรูปโคเวสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภโวธรรมานามหพลาธิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสติโนโมธรรมานาทังสุ อุตรัญญริสังราชากุเวโรตัปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภโวธรรมานามหพลาธิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสติโนโมธรรมานาทังสุ ปุริมาริสังทัตละโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรตรังทิสัง จัตตารโอติมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทัทันลมานาทังสุ สักขีกาเมจรูปีคิริสิขราตติจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนากหเนเคหวทุมหิเขเต อุมาจายันตุเทวาชละทละวิสมิยกะกันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวาจนังสาธุเมสุนันตุ ธรรมสวะนกาโลยัมภทันตาธรรมสวะนกาโล อายัมภทันตาธรรมสวะนกาโลหยัมภทันตา โยโสภะคะวะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ
มยังภควันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง
ธัมมยังภควันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง
อิเมหิสการิหิยะถาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามะ
อิเมหิสการเรหิยะถาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามะ
สาธุโนภันเตภควาสุจิระปรินิพพุโต ปิ
สาธุโนภันเตภควาสุจิราปรินิพุตโตปิ
ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสา
ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสสา
อิเบสการเรทุกตะปนาการภูเตปริคันหาตุ
อิเมสการเรทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อัมหากังดีครตังหิตายะสุขายะ
อัมหากังดีครตังหิตายะสุขายะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
ตอนนี้ไปบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลแปด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนา มาลาคันทวิเลปนะธารณมันดานาวิภูสนฐานาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสุขทัสนา มา มาลาคันธวิเลปนะธารณมันดนาวิภูสนทานังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสิยนะมหาสิยนาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ตอนนี้ไปขอญาติโยมทั้งหมดตั้งใจสมาทานกรรมฐาน อันนั้นไม่ยังพุทธัสสะภะคะวะโตภุพภาคณมการังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมาหังภะคะวา
อิมาหังภะคะวา
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
อุมหากัง
อุมหากัง
ปริจัชชามิ
ปริจัชชามิ
ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิต
ถวายชีวิต
แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอรัตนาบารมี
ขอรัตนาบารมี
พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
สืบสืบกันมา
สืบสืบกันมา
มีหลวงพ่อปานวัดบานมงโคเป็นที่สุด
มีหลวงพ่อปานวัดบานมงโคเป็นที่สุด
ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า
ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า
ขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐาน
ขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐาน
ทั้งสี่สิบทัศ
ทั้งสี่สิบทัศ
พระปีติทั้งห้า
พระปีติทั้งห้า
และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า
และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า
ขอพระกรรมฐานทั้งสี่สิบทัศ
ข ขอพระกรรมฐานทั้งสี่สิบ
พระปีติทั้งห้า
พระปีติทั้งห้า
และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า
และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า
จงมาบังเกิดปรากฏ
จงมาบังเกิดปรากฏ
ในกายทวาร
ในกายทวาร
ในวจีทวาร
ในวจีทวาร
ในมโนทวาร
ในมโนทวาร
ของข้าพระพุทธเจ้า
ของข้าพระพุทธเจ้า
ในกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า
ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า
ขึ้นสู่ภาวะแห่งเมฆจิต
ขึ้นสู่ภาวะแห่งเมฆจิต
สามารถกำหนดจิต
สามารถกำหนดจิต
รู้ภาวะการต่างๆทั้งเหตุ
รู้ภาวะการต่างๆทั้งเหตุ
ผล
ผล
อดีต
อดีต
อนาคต
อนาคต
และปัจจุบัน
และปัจจุบัน
ได้ทุกขณะจิต
ได้ทุกขณะจิต
ที่ปรารถนาจะรู้
ที่ปรารถนาจะรู้
เมื่อรู้แล้ว
เมื่อรู้แล้ว
ขอเห็นภาพนั้น
ขอให้เห็นภาพนั้น
ได้ชัดเจนแจ่มใส
ได้ชัดเจนแจ่มใส
และพยากรณ์ได้
และพยากรณ์ได้
ตามความเป็นจริงทุกประการ
ตามความเป็นจริงทุกประการ
เหตุใดที่จะพึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
เหตุใดที่จะพึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้เหตุนั้น
ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้เหตุนั้น
ได้โดยไม่ต้องกำหนดจิต
ได้โดยไม่ต้องกำหนดจิต
แม้แต่ประการใด
แม้แต่ประการใด
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ตอนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ตั้งใจฟังคำแนะนำสักสิบนาที สำหรับพระกรรมฐานที่บรรดาท่านพุทธบริษัท กำลังปฏิบัติอยู่เวลานี้ท่านเรียกว่ามโนมยิทธิ ซึ่งแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ เราสามารถจะเอาใจของเราไปเที่ยวสวรรค์ก็ได้ ไปเที่ยวพรหมโลกก็ได้ไปเที่ยวแดนพระนิพพานแดนนรกเปรตอสุรกายก็ได้ ถ้าในเมืองมนุษย์เราจะต้องการไปเมืองไหนที่ไหนบ้านใครเมื่อไรก็ได้ อยากจะรู้ว่าใครอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่เมื่อไรก็ได้ และนอกจากนั้น เราจะพิสูจน์ผลบุญของเราเอง ที่เราสั่งสมผลบุญมาตั้งแต่อเนกชาติคือหลายชาติหลายแสนชาติมาแล้ว บุญทั้งหมดไม่ได้สลายไปไหนรวมตัวอยู่ที่ใจของเรา บุญทำมาแล้วนี้จะบันดาลให้เราตายจากความเป็นคนนี้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ หรือว่าดลในที่พรหมโลกหรือที่นิพพานรู้ได้ ถ้าเราไปเราเจอวิมานของเราที่ไหนเราก็อยู่ที่นั่น ถ้าเจอวิมานที่สวรรค์ตายจากความเป็นคนเราก็ไปอยู่สวรรค์ พบวิมานที่พรหมโลกตายจากความเป็นคนแล้วก็ไปอยู่พรหมโลก พบวิมานของเราที่นิพพานตายจากความเป็นคนแล้วก็ไปอยู่นิพพาน และเราก็สามารถจะไปสูดบุญบารมี ว่าบุญบารมีที่เราทำนี้เราทำทุกๆครั้ง มันเสริมความดีของเราอะไรบ้างทำบุญไปแล้วไปดูวิมานใหม่ หลังเก่าจะสดสวยขึ้นไปกว่าเดิมภาพของตัวเองที่เข้าในเขตของเทวดา มันก็ไม่เป็นรูปคนเดิมแล้วเป็นรูปเทวดาเป็นรูปพรหม เข้าเขตเทวดารูปร่างเป็นเทวดาเข้าเขตพรหมรูปร่างเป็นพรหมเข้าเขตนิพพานรูปร่างเป็นนิพพาน จะมีเครื่องประดับสวยสดงดงามที่สิ่งที่เราคาดไม่ถึง ก็มีเสียงมากๆโดยกันบอกว่านรกไม่มีสวรรค์ไม่มี ไอ้นั่นเป็นเรื่องของเขาเราจะไปค้าน แต่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินมารเราต้องเชื่อ เพราะเชื่อได้เลยประเดี๋ยวท่านจะพบอยู่แล้ว ที่เขาว่าไม่มีเพราะเขาไม่เคยพบก็ช่างเขา ในเวลานี้เรากำลังจะพบแล้วก็สามารถจะไปได้ด้วย เมื่อไปพบได้แล้วสามารถจะรู้ที่อยู่ของเราเบื้องหน้าคือตายไปแล้วเราจะอยู่ที่ไหนเป็นที่น่าปลื้มใจ ในความรู้นี้ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาทำได้ จิตความจำจะทรงตัวปัญญาการตัดสินใจจะดีสอบตกยากโดยมากเขาไม่ตก สำหรับท่านพุทธบริษัทที่เป็นชาวบ้าน อยากจะรู้ทั้งการประกอบอาชีพข้างหน้าจะทำอะไรดีจะมีผลดีและผลร้ายกำไรมากกำไรน้อย เรารู้ได้ล่วงหน้าอย่างไหนเราทราบว่าดีเราทำ อย่างไหนไม่ดีเราเว้นอย่างนี้เราจะไม่จน จะมีความสะดวกในความเป็นอยู่ เมื่อมีความมั่นใจให้ปฏิบัติอย่างนี้ <coughs> ขอทุกท่าน ใช้กำลังใจแบบสบายๆอย่าทำอารมณ์ให้เครียด ทำใจให้เป็นสุขเบาๆเวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะ เวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะแบบสบายๆนะ ไม่ต้องทำสมาธิให้ตึงเป้งไม่ต้องไปอวดเขาว่าฉันสมาธิแน่นอย่าทำอย่างนั้น ถ้าสมาธิแน่นเกินไปจะไม่มีผลในการปฏิบัติ ให้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททำใจแค่สบายๆเบาๆ ให้ใจเข้านึกรู้อยู่ ให้ใจเข้าภาวนาตามวนะมะ ให้ใจออกนึกว่าพะทะ แต่เวลาที่ให้ใจเข้าจะออกที่ภาวนาอยู่เนี่ยตอนนั้นขอจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นอันขาด ถ้าไปอยากรู้อยากเห็นเข้า จะไม่ได้รู้ได้เห็นเพราะจิตฟุ้งซ่าน ฉะนั้นก่อนที่จะภาวนาเวลานี้ยังไม่ต้องภาวนา ประเดี๋ยวหยุดพูดจึงภาวนาเวลานี้ตัดสินใจอย่างนี้ก่อน ตัดสินใจว่าเวลานี้เฉพาะที่นั่งอยู่ที่นี่ เราจะไม่มีห่วงอะไรทั้งหมด ห่วงบ้านห่วงคนที่บ้านห่วงทรัพย์สินที่บ้านเราจะไม่ห่วง ถ้าจิตห่วงมันจะไม่มีสมาธิ เวลานี้ถึงแม้เราจะห่วงก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะเราอยู่ที่นี่บ้านอยู่ที่โน่น มันมีอะไรเกิดขึ้นก็เราก็ช่วยไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราทำได้วันนี้นะ ถ้าห่วงว่าบ้านมันจะมีอะไรบ้างอยากจะรู้จะรู้ทันที สามารถเอาจิตภายในของเราหรือกายภายในไปที่บ้านได้ว่าใครทำอะไรอยู่ ใครมีความสุขใครมีความทุกข์สบายหรือป่วยไข้ไม่สบายเราจะรู้ได้ทันที โดยที่ไม่ต้องนั่งรถไปบ้าน ไปก่อนถึงรถ เลิกปั๊บหรือทำปั๊บถ้าติดใจถึงบ้านถ้าพอเราเคลื่อนไหวไปดาวดึงได้ บอกครูผู้สอน หลังจากปฏิพานแล้วบอกอยากจะดูที่บ้านเป็นยังไงบ้างเขาจะแนะนำให้ไปถึงบ้านได้ทันที อย่างนี้มีความสะดวกมาก รายการที่สอง ตั้งใจคิดว่าเราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ ก่อนนี้ศีลอาจจะบกพร่องช่างเถอะแต่เวลานี้เราสมาทานศีลแล้ว ถือว่าเราเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ศีลก็เราไม่บกพร่องและตั้งใจว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง จะไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีลจะไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว และติดจิตใจตั้งหวังไว้โดยตรงว่าถ้าเราตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อนั้น ขึ้นชื่อว่ามนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีเราไม่ต้องการ ถ้าตัดสินใจอย่างนี้กำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทจะสะอาดผ่องใสมาก เวลาครูผู้ฝึกความเป็นทิพย์จะผ่องใสมีความรู้สึกจะเห็นภาพชัดเจนมาก การเห็นนี่เห็นจากใจมีความรู้สึกจากใจ นี่คำว่าทิพยญาณไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์คือใจทิพย์มีความรู้สึกถูกต้อง แต่ความรู้สึกจะไม่เท่ากันท่านที่มีจิตสะอาดมาก มีความรู้สึกทางใจเพราะก็จิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมากเหมือนเวลากลางวัน ถ้าท่านที่มีจิตสะอาดปานกลางมีความรู้สึกก็จิตเห็นภาพแต่มัวมัว ถ้าหากว่าท่านที่มีจิตสะอาดน้อยมีความรู้สึกถูกต้องแต่ว่าไม่เห็นภาพ ฉะนั้นการปฏิบัติขอให้เชื่อใจเป็นสำคัญ ถ้าจิตมีความรู้สึกยังไงตัดสินใจไปตามนั้นทันที อย่างที่ครูเขาจะถาม เมื่อมีคนไปนั่งข้างหน้าให้ทราบว่าจะมีคนเข้าไปสอน ทีนี้ยันดังกรี๊ดขึ้น ให้ทราบเลยว่าเวลานี้คนจะมาสอนไม่ใช่เวลาเลิก ถ้ามีคนไปนั่งข้างหน้าปุ๊บทราบว่าเขาจะมาสอนตอนนั้นเลิกภาวนาเลย ภาวนาก็เลิกลมหายใจเขาออกก็ไม่ต้องพิสูจน์ไม่ต้องกำหนดลอยใจสบายๆเขาจะสอนในการตัดกิเลสให้น้อมใจไปตามเขา จิตสะอาด ถ้าเขาเห็นว่าจิตสะอาดดีแล้วเขาก็จะถามว่า เวลานี้มีความรู้สึกว่ามีท่านผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง เพราะทิพยานนี่ไม่ใช่ตาเห็นมีใจรู้ ใจรู้ถูกต้องเหมือนกับตาทิพย์ ถ้าก็ถามอย่างนั้นถ้าความรู้สึกว่ามีแต่ไม่เห็นภาพได้ทิพยานอย่างอ่อน ให้ตอบตามความรู้สึกทันทีว่ามี ไม่ต้องกลัวผิด แต่ขอยืนยันว่าไม่ผิดแน่ เพราะอยู่ในขอบเขตของสมาธิ เขาถามว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคนอื่นเขาตอบว่ายังไงก็ช่างเราตอบตามความรู้สึกของเรา ถ้าเป็นผู้หญิงก็บอกผู้หญิงผู้ชายก็บอกผู้ชาย แต่ก็ถามว่าเวลานี้ท่านผู้นั้นที่มาแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึก ถ้ามีความรู้สึกแต่ยังไม่เห็นภาพ ให้บอกครูผู้สอนว่ายังไม่เห็นภาพครูจะแนะนำในการตัดกิเลสอีกครั้งหนึ่ง ที่ไม่เห็นภาพเพราะจิตท่านไม่ยอมตัดกิเลสตามเขาแนะนำถ้ายอมตัดกิเลสตามเขาแนะนำจะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก แล้วก็หลังจากนั้นเขาจะพาท่านไปพระจุลามณีเจดีย์สถาน เป็นเขตแดนบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก จะพบความสวยสดงดงามของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระจุลามณี จะพบพระอริยเจ้าพรหมเทวดามากมายสวยสดงดงามบอกไม่ถูก ร่างกายของท่านเองที่ขึ้นไปก็จะเป็นทิพย์มีความสวยสดงดงามตามบุญบารมี หลังจากนั้นอีกทีเขาจะแนะนำให้ท่านไปในภพในเขตของพระนิพพาน พระนิพพานที่เขาว่าศูนย์เนี่ยความจริงไม่ศูนย์ มีสภาพเป็นเหมือนแก้วที่นั้นแก้วทุกอย่าง พื้นที่เดินก็แก้วกำแพงก็แก้ววิมานก็แก้วคนก็แก้ว ใสแก้วแพรวพราวเป็นยับเราเองเข้าในเขตนั้นเราก็เป็นแก้วเหมือนกัน ฉะนั้นขอทุกท่านให้มีความมั่นใจในความดีของท่าน ถ้าท่านตัดสินใจตามครูวันนี้ได้ทุกคน และก็บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่ได้มาแล้วกำลังคอยครูสอน ครูจะแนะนำให้ท่องเที่ยวไปในภพต่างๆมีสมนิพพานอรูปภพรูปภพสวรรค์ทุกชั้น เขตแดนพยายมนรกเปรตอสุรกายเป็นต้น หรือว่ามีการสอนยันแปดมีการระลึกชาติเป็นต้น ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่คอยครู เมื่อหยุดจากคำสอนนี้แล้วขอทุกคนจับพระรูปพระโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเจนแจ่มใสตามกำลังที่ทำได้ แล้วใจไปตั้งไว้ที่นิพพานต่อหน้าพระพุทธเจ้าจนกว่าครูจะเข้าไปแนะนำ ถ้าทำอย่างนี้เวลาที่ครูเข้าไปแนะนำทุกท่าน จะมีสภาพจิตแจ่มใส จะมีการคล่องตัวจะไปไหนได้คล่องแคล่วว่องไวตามความประสงค์ ตอนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้มาใหม่ ถ้าทุกท่านที่มาเริ่มปฏิบัติได้ท่านผู้มาใหม่ให้ใจเข้านึกว่านะมะใจออกนึกว่าพระทะขอทุกท่านเริ่มปฏิบัติได้
ต่อนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจอุทิศส่วนกุศล อิทังปุญญาพลัง ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ ตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพาน และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพญายมราช จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี หรือเช่นญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ได้รับประโยชน์ ความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้า จะพึงได้รับณกาลบัดนี้เถิด ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เถิด เพื่ออรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมโมนัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ